พัดลมตั้งโต๊ะจาก ORASHARE ถ้าคิดว่าชีวิตไม่ได้เคยมีความร้อนเลย ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นครับ ไม่ว่าจะหน้าไหนก็ร้อนอยู่ดี ตัวพัดลมเนี่ยไซส์เท่าฝ่ามือสามารถหยิบจับแบบนี้ได้เลย มันทำให้สะดวกมากๆ เวลาที่เราแคมปิ้ง เวลาที่เรานั่งอยู่บนโต๊ะ หรือวางอยู่หน้าโต๊ะคอมก็โอเคนะ แกะพลาสติกออกไปเลยครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ง่ายๆเลยกดค้างไว้ครับ ติดเรียบร้อย เห็นไฟ แอล อี ดี ไหมครับ มีหน้าจอบอกสถานะด้วย แรงลมเนี่ยปรับได้ถึง หนึ่งร้อย ระดับ ถ้ากดค้างไว้เขาจะไล่ทีละหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ากด หนึ่ง ครั้งเขาจะเพิ่ม step ทีละ สิบ เอาง่ายๆเลยใช้พัดลมมือถือมาหลายตัว ผมถูกใจตัวนี้มากที่สามารถถือได้ด้วยมือเดียว แล้วก็เดินทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ถ้าคุณกังวลเรื่องแรงลม ผมบอกเลยว่ามันจบครับ ตัวนี้แรงมากๆ และด้วยความเป็นขาตั้งครับ คุณจะตั้งมันไว้ที่ไหนก็ได้ ในราคาหลักร้อยเนี่ย ORASHARE ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับทุกคนครับ อยู่ในตะกร้าด้านล่าง อย่าลืมกดไปใช้กันนะครับ